ร่างกายที่สูง 185 เซนติเมตรของเขาแทบไม่มีไขมันแทรก การเคลื่อนไหวจึงปราดเปรียว สัมผัสที่เขาทำกับฟุตบอลก็ยอดเยี่ยม รวมไปถึงจังหวะยิงที่บางทีไม่ต้องง้างมาก แค่สะกิดหรือสะบัดก็เป็นประตูได้ เรียกได้ว่าไม่ต้องท่าเยอะ บอลมาแบบไหนก็จัดได้หมด ปฏิกิริยาของเขาถือว่าเป็นนักล่าโดยธรรมชาติครับ หลังจากยิงลูกบอลออกไปแล้ว ไม่ว่าจะเข้าหรือไม่เข้าก็ตาม หลายครั้งที่เราจะเห็นเขาไปวิ่งรอซ้ำดาบสองซึ่งเป็นสิ่งที่กองหน้าที่ดีควรทำ พูดถึงเรื่องสไตล์ล่าสกอร์อย่างที่บอกไปข้างต้นครับ ครบเครื่องต้มยำน้ำข้นพิเศษพริก ช่วงที่เขาพีคจัดๆเมื่อ 2-3 ปีก่อน เขายิงลูกบอลได้ทุกรูปแบบ ในกรอบ นอกกรอบ จุดโทษ ฟรีคิก เป็นโซนอันตราย หากเขาย่างกรายเข้าไป แฮตทริกเขาก็ทำได้บ่อยครั้ง ความสม่ำเสมอก็ยอดเยี่ยม เขาเป็นนักสร้างและนักทำลายสถิติการยิงประตู robertlewandowski สไตรเกอร์ตัวเทพแห่งทศวรรษ